มีหญิงม่ายคนหนึ่งนะครับ เขาได้ตามประกาศตามหาสามีครับ โดยมีกฎเหล็กอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกครับ คือผู้ชายคนนั้นนะครับ ห้ามทุบตีเธอ ข้อที่2นะครับ คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ห้ามเดินหนีจากเธอไป ส่วนข้อสุดท้ายครับ เรื่องเพศเรื่องบนเตียงต้องเก่ง วันถัดไปครับ ก็มีชายหนุ่มมาเคาะประตูครับ หญิงม่ายคนนั้นก็ได้เดินออกไปเพื่อเปิดประตู พบว่าเป็นชายพิการครับ ที่ไม่มีแขนและไม่มีขา ชายพิการก็เลยพูดขึ้นว่า ผมนะครับเห็นประกาศแล้วจะมาเป็นสามีให้คุณ โดยผมนะครับสามารถทำตามกฎเหล็กทั้ง3ข้อได้ โดยข้อที่1ครับ ผมจะไม่ทุบตีคุณ เพราะว่าผมไม่มีแขน ข้อที่2ครับ ผมจะไม่สามารถเดินหนีจากคุณได้ เพราะว่าผมไม่มีขา ส่วนข้อสุดท้ายครับ เขาก็เลยถามกับที่หญิงม่ายว่า คุณลองคิดเอาแล้วกัน ว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมเอาอะไรเคาะประตู <laughs>